สวีดัสสวัสดี คนบ้านบ่อยู่ซื่อ
เห็นไหมมันสิบ่เห็นเลย
มาเด้อมาขุดกระปูนำกัน
นี่บ่ทับพวกไว้
ตอนนี้ทำการหาแล้ว บรรยากาศดีขนาดลมวอยๆ
นี่อ่ะมันหน่อยอยู่ไหน
คนหน่อยเนี่ย
เลือกบ่
กำลังกดได้สองบาท
เลือกบ่
จะมาคือ บ่ตื่นคือว่าเมื่อไปกดมือน่ะเด้อ
มันจู้หน่อยบ่เว้ยนี่ตกปงอยู่นี่ ฮะ เลือกนะ
นี่จะมาหันถึงหู
มาทำเลือกโต เลือก
ลอกลอกเบิ่ง
ไง
นี่นี่ด่ามันมาทายเอาตัวด่า เห็นบ่
เพิ่นว่าหลายเพิ่นว่า เออ
โอ้โห
ดีพอได้บ่เคยเฮ็ดฮู้กับปู <laughs> วัดไปตามอีกบอุ้ย
เลิกบาดถึงใต้ เลิก
อันนี้ท่าทรัดไผทรัดบ้าน อารันอารันท่ายืดขุด อันนี้ท่าดังเรียบร้อย
ทาสุภาพเออทาสุภาพ
ท่าสุภาพเพิ่นว่า
ทาสุภาพชน
ไอ้โซ่เนี่ย ตัวผู้ตัวแม่นั่น
ลูกน้อยผู้แม่
ผู้แม่น้อยแม่น้อย
ผมหูมัน กับผู้สาว
นั่นละเอ้า
พวด
ผู้สาว
ได้จอย
นี่นี่ของขนม แล้วผู้ที่กับพวกนางคุณ ตัวผู้กับผู้นี่ผู้หนึ่งก็ถือสามผู้สี่ผู้เว้ย ตัวเราจะมันตัวใหญ่
เอามาโซ่เบิ่งเสียดขุดนั่น
เว้ย สามผู้เรียกกันได้แต่แม่ว่ามันเป็นโตนะ
เอาโซ่เบิ่งเสียดน่ะ
โอ้เนี่ยว่า กับผู้จะได้จัง มาลงหูเดียวกัน แต่ปานหูหนูเว้ย หูเดียวมา มาลงมารวมสามหูมาลงอยู่หูเดียวกัน
ตัวเดียวได้บัดนี้
ตัวเดียวอะตัว
เอาหลายตัวได้เอาหลายตัวขึ้นหัว
ตัวบ่ใหญ่
ใส่ของสีไว้ของมันเอง
บ่สามารถเห็นได้ เข้าไปไกลก็ดีบ่ได้
เฮ้ยเนี่ยปลาเป่าเตีย
ยิบว่าเอ้ยมันคือบ่เห็นตู้บ่ได้กินเลิก
เอา
จับ
เลิกเว้ย
ค่ะ
ผู้อะไรเลิกวะ
โอ้
โอ้โห
เขาพูดอยู่เลยจ้ะ
เอ
ฮะ
อเสียงต่อการถือบีบมือ
เขาพูดดีแล้วเขาบอก
ผู้เนี่ยก็ตื่น <laughs> มันมีการ
ดักแล้วดักแล้วทางนั้นดักแล้ว
นั่งแล้วมัน
แต่
อะไรจะเอง
พ่อหูหลายดักแล้ว
ตัวตัวนี้ตื่น ตัวนี้ตื่นกับผู้เมีย
สวัสดีกันละกินแซ่บตัวสวัสดีกันละกินแซ่บ
กำลังดอกเนาะ
ดอง
ดอกอีชั่วโมงมันสิกัด
เอาใส่ส้มตำ
มันสิกัดพุดหูว่าตื่น
โอ้ มันแม่ก็ ขอบคุณมือนั่นที่ดอก
ดินมันเป็นดินเปียกเนาะ
แต่มันบุแกนดอกมันแกน
โอ้บุหลกตัว ตัวหลกตัวตื่นให้กัน
กันละ
พวด
โอ้บ้านเฮา
อันนี้เสียดมันขุดได้บ่พวด ได้ล่ะ
นี่บ้านเฮาคนบ่ได้ได้แข็ง
อันนั้นท่าสบาย <laughs> ขุดได้ท่าสบาย
บ้านเฮาบ่ได้บ้านเฮา
อ่าชัดเจนเนี่ย
อันนี้เสียดหากระปูได้เลยเสียดหา
เอา
โอ้โอ้ตัวนี้ตัวงาม ถึก พอแหลกมาแล้ว พอแหลกมาแล้ว บ่แม่นอันนั้นเด้อ บ่แม่นอันลักตอกวัวควายเด้อ
หูมันจะควาย เฮ้ยหูมัน เห็นไหมนี่งูใหญ่จังเลย
ผู้บักใจอัน อันนี้ขุดเบื่อยแล้วทางนี้หาละบาดนี่ ตัวนี้ปลาแดกขุด
แล้วห้อยเขากลอยู่ถึงห้อยเขากล
เขาคนเขาไม่ได้เปิดแบบนี้เขาเคลียร์แต่หวย
วิธีไผวิธีบ้าน
โอ้ย ต้องมาเป็นจังสิ นะ มาที่ทางใต้จะมาแกน
เฮาเข้าใกล้บ่ได้เด้อเฮาอยากให้เบิ่งไกลๆอยู่แต่ว่าเฮาเข้าใกล้บ่ได้ เฮาสิถูกให้พรคือหลวงพ่อคูณโปกปาก เฮาต้องดูอยู่ไกลๆ
จุดนี้คงเท่านี้แล้วนางอย่าแข็ง นางยอมอะไรมันตีลังกา ดักจำลิ้น โตแล้วได้เนี่ยโอเค เป็นดินเขา ตั้งแต่เป็นดินเหนียวเว้ย ดินทางนี้ทางใต้เป็นดินเหนียวเนาะ
เบิ่งโตเบิ่งโตเบิ่งโต เออถาดจกกับปู โอ้อะโซได้ตัวบักอย่างงาม ตัวงามอยู่ อะไรกับพระแดกหา
ถ้าทั้งคุณ
หาพ่อก็ขุดเบิ่งโตมาเด้อ อันนี้แผนกขุดของแท้
มันลงไปคนเมืองออก
ขุดตามสบาย
โอ้ ชุดใหม่มาวาย ชุดนี้มันก็ปากแน่เนาะ
เบิ่งพุ่นน่ะฮู้ดีเลือกพุ่นน่ะ โตมันสิส่ำใด
ดูมันไงจังได
มาลุ้นกัน มันโตใหญ่บ่มันฮู้เลิก
กัน ตัวมันไงจังไดกับผู้
ไปที่คุณ โอ้ย ดิ้นลมอยู่หักดิ้นเหนียว อุ้ย เลิกแค่วันนี้ตัวนี้ ได้บ่นี่
สิได้บ่พุ่นน่ะลึกพุ่นน่ะ
โอ้โหเรื่อง
ใส่ใส่พุ่นน่ะไกลแล้วพุ่นน่ะ เบิ่งกับเพิ่นนะ เบิ่งโตมัน โตกับปูโตปูผู้ใหญ่
เว้ยไปละ
ซับ ซับแล้วนะแกะแล้ว
ว่าสิว่าให้ครับพ่อโตมันอยู่ไหนเลย นี่แต่กระปูรุ่นนี่
โอ้ บูเบ้ตัวยังงามตัวนี้ ตัวงามอยู่ถ้าพูดก็ ถ้าพูดก็ซับพอรักพูด
ยังวะ
ได้ก็เดียว ใส่กู พูดเลยตัวเดียวเลย
ไอ้ขุดเป็นโตอันละคนละครึ่งบ่
ไอ้คือเดียว
ว่าคงไปถูกผัดคงมาปีคือเก่าอยู่ ผงมันเหรอด้วน มันหักถงถงไก่
อันนี้ดีแน่ มีโฮมใบ <laughs>
นี่หักใหม่
แรงทำดีที่ฉันรู้สึก
แต่ทำเลขุดได้โฮมใบมือด้านขุดได้แดด มือนี้เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนทำเล
ถ้าหักใหม่มันก็ดี จ้ะ
ได้เบิกได้ได้บ่
นั่น
โอ้ ตัวงามอยู่ คุบเกียร์แล้วนะคุณ วาดเขียด หน้าเพิ่นอุดมสมบูรณ์จ้ะ
เกียด
คือบ่เอากบ
เกียด
เขียดกระดาปล่อยไว้คือเก่า
ปล่อย ปล่อยให้มันทับพัด มันจะสูญพันธุ์ละเกียดมันจะสูญพันธุ์ละ
บ่กิน บ่กินเอาไว้ท่าแนว
มันจะสูญพันธุ์ ดอกเว้อนี่หูกับปูแต่หูบึง
อุ้ยอย่างไร
เอ๊ะ เรียกว่าหูบึง
บอดบริเวณบอกตอกลักวัวลักควายเด้อดิ
ไม่น่ากว่า
ว่าแต่ ว่าแต่หูบึง ไปละ
โอ้พออีกแล้วตัวหนึง
ไปเลยเกียดไปละ โอ
โอ้ยหน้าเพิ่นอยากสมบูรณ์เลย
้ เต้นบนนี้ที่วะเกียด
หน้าอินทรีย์ของแท้ไปหาละพุ่น
เต้นเต้นมาอย่างเขาบอกยังเรียนมาหาเขาอยู่ เขาที่เอาหุ่นดอกเอามึงสิตาย
ไปนาใส่ทะลุ
ไอ้ยังเหลือก กูโดนเห็นตัว แต่กับผู้เครื่องเดียว
เบิกเด้อละสิได้บ่
งานเขาไปเมื่อก็บ่เลิกอันไหนก็พวกคนอยู่
เนี่ย
ลมก็ลมหมดแกที่รัก
กับผู้คือหายหู หายหู
มีเด้อครับขุดไปขุดมาปูหายบ่มีโต
หายคือกันกับปูก็ได้ เก่าคือกันเลย
<laughs>
เหลือกเบื้องดินโลนให้กูยิงคุณมัน
ลูกมันใส่มาใช่ไหม
ได้บ่เอาเบิกแต่เบิก
โอ้
ว้าย ใส่กระปูบ่นี่ พี่กินไปบ่ได้ล่ะ ฮะ
อีวัวเอ้ยสุดเถียมเถียมว่ายางเงาสุดเลย
หายบ่นี่
เว้น อีเว้ยดินบ่เป็นตะ ตั้งแต่เป็นดินสายตั้งแต่เป็นดินเหนียว
ได้บ่อะดิ
ได้ บ่เหลือ
เหลือใช้เยอะ ตัวผู้ตัวแม่
ปูแม่ บ่มีดอกปูผูแถวนี้
โอ้
มีแต่ปูผูโคตรเขียด
แต่กับปูผู้ ว่าอะไรอยู่บักยากเลย
ห่วยเขา เออโอ้ย
เออ
ก่อนจะของมาตกหลุม จะของมาเลี้ยงงัวตกหลุม ของก็ด้วย เดี๋ยวจะของว่าไรงัวจะตกหลุมกับปู ตกหลุมเจ้าของตกหลุมคนอื่นให้ตกหลุมเจ้าของสิ เอ้ย จะลึกจะด้วยปูมันใหญ่ บางทีเอ๊ะพอเอ้ยบัด แจ็บใส่ มันรูมไอ้เจ็บมันรูกับมันแกลูกปัดอีกเนี่ย ไอ้ดอก
บาทไปเยอะ <laughs> บาทบาท
เหลือกำลังอยู่พุทธเจ้าต้องได้เลย ถึงแล้วไม่นานก็ได้ตัว ก็เจอตามลูกคุย ไอ้จ้อย
ตัวผู้ตัวแม่
ตายแน่เลยขาดครึ่ง
โอ้ ใส่รุ่นแรกโพูด
ตัวไหนกินเนาะ ตัวไหนกินกับพูด ตัวไหนกินกับพูดนี่เราได้กินแต่กับพูด ตัก กิน
เขาก็ได้กินกับปูเต็มโต๊ะอย่างเขาได้กินกับปูแบ่งเครื่อง
คุณเอาเป็นโตคุณเอาเป็นขึง คือมันเป็นตะลึกมันเลย กินมันนิ่มแห้งเว้ย ที่ใดก็พูดอีก
อีกาสอง <laughs> คุดดำสองดำ
มันลึกต้องใส่เลเซอร์ ที่ซับตัวที่กระปูผู้ก้มคุณนึกจะเป็นเป็นแต่กระปูหัว ดูมา อ่ะโทษ มึง บ่มุนกันอย่างน้อยเหรอวะ มึงแก่ ลงสาง แข็งแข็งคือตกไป จากสั่นสี่สี่ฝ่า จากสี่ฝ่า
นี่มาตั้งเถิงนะ
อะไรกันรุดอะไรกันรุด อันนี้ก็รุด
ตัวตัวบนใหญ่แต่ยังเหล็กครับ กับผู้เละ กับผู้เละเห็นบ่
เออตัวเบ
ผู้เละ
ตัวเบพอ
ตัวแม่ผู้เละผู้เละ ผู้เละ เออเออ
แดบแดบแดบ โอ้บ่อยากเบียด
หมูเลย
โลกพอดี
ครับ
มันเลิกแล้ว
นี่เริ่มพ่อ เริ่มพ่อวังปู้แล้ว สิให้เบิ่งหาไว้ดิ มีแหกขุดบ่ดีหูปู้เด้อ ดิ ไปบ่เคยเห็นดิหูใหญ่ ดิหูเด้อ แล้วก็ดีหูเด้อ
มา
แล้วก็มาฟังดี
พ่อแม่ที่หลับ
อยู่ไกลกันมาดีดิ ได้โฮมดอยๆนี่ล่ะ <laughs> หาขุดเลาะโฮม
บอกว่า
นี่หูบักใหญ่เลยนี่
หน่อยที่บอกคน
อ่านี่มาขุดมาหูใหญ่ดู ไอ้ตัวงามบ่ดิ
โอ้ตะคุด นี่ก็
หาเบิ่งเบิ่งหูใหญ่หูดัดเด้อ โตว่าสิซับใด
มันตกปู
<laughs> ว่าเป็นโตแบบใดโตกระปูหูใหญ่ดิ
ลูกปุก มันดินทรายแข็งดินทรายปนที่เหนียวเนาะ ขึ้นมากเลย แต่ว่าเป็นเดือดเป็นได้เลย
อ่าพอโตแล้ว
เสียงหางงแงงงแง
ถ่ายตัวผู้ตัวแม่โซดู
โอ้โหได้ตัวนี้
โอ้ปูโคกใหญ่ ปูโคกใหญ่มาดูหูนี่บัดนี้
กูก็แล้วเนาะ มาที่ที่มาอัด โอ้ยจะมาเป็นปึงยืนตึกโต
ก็อย่าว่ามันหูใหญ่เป็นตาย้านก็อย่าว่า
ก็โกรธมันหน่อยเลยบ้านี้ โอ้ยไปจังสิ มันมันเป็นผงเนี่ย มันบ่ทันถึงเลย
ศอกศอกศอกดำ
สดน้ำอยู่กับลูกอุ้ย
ขุดดำศอกดำ
กูก็ตะโกนอยู่ในมันนานมันก็ได้ มันก็ได้มันจ่อยกูบ่คนได้ มันรู้ตัวกูปัดเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถึงผงถึงผงมันอยู่ลึก มีสองหมากเสียมัน ถึงผง พี่ดินก็ตีเสียบ่ออกเว้ยพี่ดินมัน เอ้ยพี่ดิน พุ่นผงพุ่น พุ่นสองหมากเสียมันก็ลงไปต่ออีก ดินเหนียวตัวนี่ โอ้ ตัวผูตัวเมียนั่นตัวผูยันตัวผูเด้อหลุดหลุดติด โอ้ไม่ได้เลย เออเครื่องดำเสียงพอออกบ่ละ ไอ้โต้บัน
ใจมันคือใบยักษ์
โอ้ บ่ได้โต้คือเก่ายังบ่ทันถึงอยู่ เจาะพอก็บ่ได้โต้เด้ เพราะว่ามันถึงผมมันถือผงก็ผงไง ผงเลิกน้ำที่นี่ คนถึงโต้แล้วก็ยังสิปะอยู่นะ ขึ้นมา แม่แม่แม่เพิ่นแม่ เอาขึ้นติดไว้อยู่นี่ ไม่รู้ว่ายอมตาย นี่ตัวยา เนี่ยก็ซักว่า เอาขึ้นมา
โอ้ย
ตัวแม่ เออ ตัวแม่อยู่ ความผงไงตัว
หาได้ดอยได้หายหาจากโฮมดัก ป้าโฮมดี เพิ่งหาถือว่า หลายอยู่เนาะ อีพอได้ขุดอยู่ ไปหาขุดต่อไป พูดคนบ่ฮอด สองสีพี่น้องเพิ่น ตอนนี้ข่อยฮ้อนแล้วก็สิมานั่ง เบิ่งงัวกลายเป็นคนเลี้ยงงัวไปแล้วตอนนี้ อากาศ โฮมก็บ่มีเด้ พูดโฮมพูดก็มี อักเมื่อยยากมาถึง แต่ค่อยไป เริ่มฮ้อนแดด ปวดโคตรบัน เทิกมาขุดปูเทิกมาเลี้ยงงัว เบิ่งงัวเพิ่น ฮ้อนแดด เริ่มล่าลอยแล้วเริ่มล่าลอยแล้ว
อีกระปุก
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายของปีแล้ว อยากได้มาขุดเอง
มันทำไงล่ะเนี่ย เราไม่ได้กินเนาะ
ไปกินกับบ่กินหัวมันนะ
มันคือว่ากระปุกที่เขา
เฮานี่แหละพาคนบ่กินข้าว
แต่เดี๋ยว
เห็นโตเลยเนี่ยกระปุกที่มา
นี่
แต่คำคำมาเพิ่งโตเลย เหนื่อยก็ แต่ถึงโตก็ถึงจุดข้างบน
ว่า เป็นเมื่อยอยู่
แดดก็ฮ้อน
คนก็พูดว่าถึงโตก็เป็นว่ากับผู้ที่บ่า ของก็เป็นบ่าเอง
หิวข้าวก็หิวข้าว <laughs> เริ่มลอยแล้ว อาเกดหูกับปูหลายหลาย
เนี่ย คุณอยู่ไหน เออมันบ่เลิกเลย คนก็อยู่กับถึงโต เออเออเออโอ้ยครบมือขา มันบ่ เมื่อพอก็ไปก่อนหัว บ่บ่จังหวะงาน
นี่ไปคนงานนี่คน
มันบ่เลิกไง
บรอที่ใต้นี่ไหมบรอที่ใต้ ส่วนนั้นนะบรอเป็นอีก
เฮ็ดบ่คือข้างหลัง
ปฏิบัติการ ขวยปู ขวยอีปูดา
มาก็ตลอดมากดเลย เต็มทางไปเลยทีเนาะ
ยอดเลย
น้องเขาออกเต็มทางเลยทีเนาะ โตแล้วเอา
เอาขึ้นมาตัวผู้ตัวแม่ เปิดตัวผู้ตัวแม่ โอ้ปูตัวแม่
ไว้กันนี่
เอาแล้วบายแล้วเริ่มเบิดแห้ง เบิดแห้งลาลอย
โรงเรียนต้องมาหาก็ต้องหาทาง
ลาลอยแล้ว พอแล้ว
คนหูดีก่อน
สิพากัดถวทับละเมื่อยล่ะ
จะเกลือแค่วะ
หอดแดดแล้วหอดแดดแล้ว
น้ำโพดนี่เลิกดีเลยเนาะ เลิกจริงๆครับว่าก็ดังเลย
เริ่มเบิดแห้งแล้ว
เลิกมาหู ว่า น้ำโพดนี่เลิกว้าว คนมาวันนั้นก็ด่านห้องห้องก็เลิกได้
ไปเตรียมตัวกลับ พอแล้วถอยทับแล้ว กลับแล้ว บ้าเบอดีได้ซับดีละ บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว <laughs> บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้วว่าซั่น รอบสุดท้ายของปีนี้ได้กินซับดีละเบิดแล้ว สรุปผลงานมื้อนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า หมานอยู่จ้า ถือว่าได้หลายอยู่ รอบสุดท้ายของปี หมานหมาน